สวัสดีครับทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับแอดมิน เจ SqzX Shop นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวขายรหัส RoV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กันแล้วนะครับก็สำหรับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี อีกตัวหนึ่งที่ถูกรองลงมาจากตัวที่ หนึ่งร้อย นะครับตัวที่ หนึ่งร้อย ปล่อยในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนเท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้ของเยอะๆแต่ราคาประหยัดลงมาจากตัวนั้นพอสมควรก็ให้ดูตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในราคาหนึ่งเอ้ย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะฮะของก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่พอสมควรนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ รหัสนี้เล่นไป หนึ่งพัน กว่าเกมอัตราชนะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฮีโร่ สามสิบสาม สกิน สามสิบสอง rank อยู่ที่ระดับ Platinum V นะครับเลเวลรวมอยู่ที่ สามสิบ ด้านสกอร์ผู้เล่นไม่มีประวัติการกระทำผิดใดๆของตัวเกมนะครับ สกอร์การแข่งขันก็มีการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash ตามนี้เลย สกอร์ เอ็ม วี พี Legendary Triple Kill นั้นดูใต้ตามตามด้านข้าง ฮีโร่หลักๆที่ดีนี้เล่นนะครับ ก็จะมีทั้ง Violet Butterfly นาคอสหงอคง วีล่า คริซี่ ครินแนก ทารา ลัมเบอร์ แวนเฮลซิง นั่นเอง ในด้านของประวัติการเล่นก็มีแพ้มีชนะทั่วไปตามรูปแบบของเกม MOBA นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าฮีโร่ที่ท่านได้ไปจะมีตัวอะไรกันบ้างใน ไอ ดี นี้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น นะฮะ ก็เดี๋ยวเรานับกันตั้งแต่ด้านล่างก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของเพน่า เฟนิก คริก สลิม ลัมเบอร์ หงอคง ครินแนก ลาส อเลสเตอร์ แบทแมน เตี่ยวเซียน นาคอส เพรตา ทารา นาตายา ลูเมีย แวนเฮลซิง ไอริ เซนิต ลิโป้ มาลอช มีนา มาแกนกา อลิส โอมา บัตเตอร์ไฟ ยอน วิโอเลต กาลี วีล่า กิลดอร์ และซีไฟกับคริซี่นั่นเอง นี่คือฮีโร่ที่รหัสนี้มีไว้ให้ท่านเล่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าทั้งเกม RoV เนี่ยรหัสนี้ขาดแค่ สิบเอ็ด ตัวละครเท่านั้น และส่วนใหญ่จะขาดไปทางสายแท้ง แต่ในส่วนของพวก carry Assassin เนี่ยนะครับแทบจะมีครบทุกตัวเลย นะครับ Assassin ผมว่าน่าจะครบนะอ่าขาดแค่ซูก้านะครับ fighter ก็ขาดเยอะหน่อยนะครับแต่ในส่วนของด้าน mage เนี่ยก็ขาดแค่ไม่เยอะ carry support อะไรพอมีตามนี้นะครับในด้านของฮีโร่สามสิบ กว่าตัวเอาไปเลยนะครับในดีนี้ ต่อมาครับในด้านของ skin นะครับที่มีให้ท่านเล่นในดีนี้ก็ สามสิบ กว่า skin นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญมี skin legend ของหงอคง มี skin legend ของคริซี่มี skin legend ของวิโอเลตและยังมี skin rare หายากของวีล่าร่าง Snow Angel อีกด้วยนะครับลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเข้าให้ดูด้วยแล้วก็แล้วกัน เริ่มกันที่ skin แรกครับ เป็น skin ของคริซี่นะฮะร่าง Flower Shield ต่อมาเป็น skin ของคริซี่เช่นกัน ซึ่ง skin นี้เป็น skin Legend นะครับของคริซี่เลยนะฮะ ต่อมาเป็น skin ของซีไฟร่าง Sentinel ต่อไปเป็น skin ของวีล่าร่าง Snow เอ้ยร่าง Heartbreaker ครับขออภัยนะแล้วก็เป็น skin rare ของวีล่าร่าง Snow Angel นี้นี่เองนะครับ ซึ่ง skin นี้เป็น skin rare น่าจะเป็นตัวแรกของเกม RoV เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเป็น skin ที่เงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้นะครับในตอนนี้เพราะว่าถือว่าเป็น skin หายากอันดับต้นๆของเกม RoV เลยนะครับสำหรับ skin Snow Festival Snow Angel ตัวนี้นะฮะต่อมาเป็น skin ของ Violet ร่าง Fury นะครับก็เป็น skin Legend ที่ต้องใช้ลูกแก้วคริสตัลในการปลดล็อกเช่นกันกับคริซี่เลยนะฮะต่อมาคือ skin ของ Violet ร่าง Sharp Shooter ต่อมาเป็น skin ของยอนร่าง Midnight ต่อมาเป็น skin ของ Butterfly ร่าง Academy ครับแล้วก็มี Butterfly ร่างฟ้าให้ท่านด้วย และต่อมาเป็น skin ของโอมาครับ ต่อไปเป็น skin ของอลิส ต่อไปเป็น skin ของเมอร์แกนกาครับ ต่อไปเป็น skin ของมิน่า ต่อมาเป็น skin ของมาลอช ต่อมาเป็น skin ของดอน เอ้ยสองแอสเซนกา ต่อมาเป็น skin ของลิโป้นะครับ ต่อไปเป็น skin ของไอริร่างไวเปอร์นะฮะ ต่อมาเป็น skin ของแวนเฮลซิง ต่อไปเป็น skin ของเทนร่างเชฟไนท์ ต่อมาเป็น skin ของนาตาเลียนาตายานะครับร่างลีโอร่างตัวจีนนั่นเอง ต่อมาเป็น skin ของทารานะฮะ ต่อมาเป็น skin ของเพรตา ต่อมาเป็น skin ของนาคอส ต่อมาเป็น skin ของเตี๋ยวเซียน ต่อมาเป็น skin ของเอเลสเตอร์นะครับ ต่อไปเป็น skin ของครินแนกแล้วก็เป็น skin ของหงอคงร่าง Agent และไม่ได้จบแค่นี้ครับ ยังมี skin เอมเบอร์ของหงอคงอีกด้วยนะครับซึ่ง skin นี้เป็น skin Legend ที่คล้ายๆกับเฟียรี่วิโอเลตแล้วก็ของคริซี่นั่นเองนะครับที่กล่าวไปในตอนต้น แล้วก็มี skin ของลัมเบอร์นะครับร่างแมกมา skin ของครีกร่างไฟไฟเตอร์และ skin ของเฟนิกนะครับอ่าและนี่ก็คือ skin ทั้ง สามสิบ กว่า skin ใน ไอ ดี นี้ที่มีไว้ให้ท่านเล่นนะฮะสามสิบสอง skin นะครับโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะฮะเอาไปเลือกกันเยี่ยวเหนียวเลยนะครับ skin rare สี่ skin skin ที่เปิดขายและซื้อไว้อีก สามสิบ ยี่สิบ กว่า skin โอ้โหนะฮะหมดเงินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่มาขายแค่หมื่นเดียวเท่านั้น ต่อมาเรามาดูในด้านของ rune กันบ้างครับว่าจะมีให้ท่านเล่นดีน้อยดีแย่แค่ไหนอ่าในด้านของ rune เนี่ยอ้าวเหี้ยอ๋อผิดช่องนะครับในด้านของ rune จะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับช่องแรกจะเป็น rune ตามชื่อครับหงอคงที่จัดสายไว้ก็จะเน้นในด้านของพลังโจมตีไม่มากจะจะเน้นหนักในด้านของอัตรา critical และความเสียหาย critical เนี่ยครับจะมี rune แถวกลางที่เป็น rune หัวใจเนี่ยที่เป็นดูดเลือดที่ไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องกับสายหงอคงสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีพลังโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่ที่อ่ามาทดแทนกันไปนะครับส่วนแถวแรกก็จะเป็นอัตรา critical และความเสียหาย critical ทั้งหมดเลยนะครับส่วนแถวสุดท้ายที่เป็นเขียว rune เขียวก็จะเป็นพลังโจมตีและความเอ่อพลังโจมตีและพลังเจาะเกราะนะครับผลออกมาก็คือค่า ค่า rune เนี่ยก็จะเน้นในด้านของอัตรา critical อยู่พอสมควรนะครับถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในด้านของความเสียหายนะฮะแล้วก็มีค่าเจาะเกราะที่สูงกว่า หกสิบ ตามนี้นะครับในด้านของ rune แรก ต่อมาเจาะเกราะเร็วนะครับ rune นี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่โดดเหนือโดดเด่นออกมานะครับนั่นก็คือในด้านของความเร็วโจมตีนะครับเพราะว่ารหัสนี้เนี่ย ก็จัด rune ในสองช่องแรกไว้เป็นอัตรา critical ศูนย์จุดห้า และความเร็วโจมตี หนึ่งจุดหก ทั้งแถวนะครับซึ่งผลก็ออกมาทำให้รหัสนี้มีความเร็วในการโจมตีค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญก็ยังมีค่าเจาะเกราะและพลังโจมตีที่ประคับประคองไว้เท่าเดิมและยังมีดูดเลือดกับ critical อีกด้วย ต่อมาในด้านของ rune ลิง critical rune นี้เนี่ยก็จะเป็น rune ที่เรียกว่าไงอ่ะไม่ได้เน้น critical นะฮะตามจริงชื่อนี้น่าจะเขียนผิดนะฮะจะเน้นหนักไปด้านของพลังโจมตีค่าเจาะเกราะความเร็วเคลื่อนที่และดูดเลือดอย่างชัดเจนนะครับจากไม่มีบวก critical ไม่มีหาเหวอะไรจะกระจายไปแค่สองอย่างคือพลังโจมตีและเจาะเกราะส่วนดูดเลือดกับความเร็วเคลื่อนที่เป็นแถวกลางทั้งแถวอยู่แล้วนะครับดังนั้น rune นี้ก็มีไว้ตอบโจทย์ให้ท่านซึ่งจัดสายง่ายที่สุดแล้วในด้านของ rune ชนิดนี้นะครับถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างจะมานับจำนวน rune กันก็จะนับได้สีแดงเนี่ยจะมี rune สามทั้งหมดอันนี้เก้า สิบ สิบอ่ายี่สิบเก้าและยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อ่าเท่ากับว่า rune แดงในดีนี้นะฮะมี rune สิบทั้งหมด สองอันนะครับยี่สิบ rune เก้าอีกหนึ่ง ยี่สิบเก้า rune สองอีกสอง rune สามอีกสองครั้งก็สามสิบเอ็ดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็สามสิบสองชิ้นนะครับต่อมาในแถวม่วงก็สามสิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสองบวก เท่าไหร่อ่ะสี่สิบสองบวกหก นะครับสี่สิบสองบวกหกก็เท่ากับสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดบวกกับเจ็ดก็เท่ากับห้าสิบห้าชิ้นนะครับและไม่รวมกับแถวม่วงเอ๊ะแถวเขียวแถวเขียวห้าสิบห้าบวกสิบก็หกสิบห้าบวกสองอีกก็หกสิบเจ็ดชิ้นนะครับเท่ากับว่ารหัสนี้มี rune สามทั้งหมดหกสิบเจ็ดชิ้นก็ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะครับในราคา หนึ่งหมื่น บาทก็ตามราคาเลยนะครับเพราะว่าบวกทั้งฮีโร่ทั้ง skin ทั้ง rune ก็ถือว่าประคับประคองไปในราคา หนึ่งหมื่น บาทได้โอเคนะครับต่อมาในด้านของคลังของใน ไอ ดี นี้นะฮะก็มีชิ้นส่วนฮีโร่สามร้อยสี่สิบสี่ชิ้นส่วน skin สี่สิบสองนะครับหัวใจสามเหรียญคูณสอง อี พี คูณสองแล้วก็การเช่าบัตรเช่าฮีโร่และ rune อีกจำนวนหนึ่งนั่นเอง เรียกได้ว่าในส่วนของชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยนะฮะเหลือค่อนข้างเยอะสามารถแลกตัวละครที่ท่านต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูให้ อ่านะครับก็แลกไปหมดแล้วนะครับก็ไปเก็บต่อเพื่อแลกกันอีกหน่อยนะครับในด้านของ rune ไอในด้านของฮีโร่นะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ไอ ดี ตัวที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะฮีโร่สามสิบกว่าตัว skin ก็เยอะสามสิบกว่าเหมือนกันนะฮะและยังมี skin legend ของทั้งหงอคงทั้งคริซี่ทั้งวีโอเลตและยังมี skin rare หายากอย่าง Snow Angel ของวีล่าที่เป็น Snow Festival ตัวแรกของเกม RoV ไม่พอยังมี rune สามอีกหกสิบ เจ็ด ชิ้นนะฮะเรียกได้ว่ามูลค่ารวมๆใน ไอ ดี นี้จบที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็มาสั่งซื้อไปได้เลยนะครับที่แฟนเพจของเราหรือ Facebook ส่วนตัวของผมที่จะแนบในด้านล่างคลิปใน YouTube คลิปนี้นะฮะก็ขอจบการรีวิวรหัส RoV ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ใบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ